แฟนวอลเลย์บอลเกาหลีใต้ ยกคิมยอนคยองไว้บนหิ้ง การติดตามรับฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะ ประเทศเกาหลีใต้ให้เกียรตินักกีฬาเป็นอาชีพที่อยู่จุดสูงสุดของยอดพีระมิดเหนือกว่าดาราและไอดอล คิมยอนคยอง สถานะของเธอในเกาหลีใต้เปรียบเสมือนจักรพรรดินีของเกาหลี ก่อนที่คิมยอนคยองจะติดทีมชาติ ช่วงนั้นวอลเลย์บอลเกาหลีใต้อยู่ในยุคมืดมน คิมติดทีมชาติเมื่อปี สองพันห้า ขณะอายุได้ สิบเจ็ด ปี และสามารถเป็นผู้ทำแต้มสูงสุดให้กับทีมได้ตั้งแต่ตอนนั้น แต่ปี สองพันหก มีรายการเอเชียนเกมส์ที่โดฮา คิมที่เพิ่งติดทีมชาติได้หนึ่งปี กลับต้องกลายมาเป็นตัวความหวังของทีม สุดท้ายเกาหลีใต้ตกรอบตัดเชือก และคิมยอนคยองคือแพะรับบาป แฟนวอลเลย์บอลเกาหลีต่างบอกว่าเธอคือยุคมืดมนของวอลเลย์บอลเกาหลีใต้ในรอบหลายสิบปี แต่ทว่าเธอไม่ได้เก็บคำวิจารณ์เหล่านั้นมาใส่ใจ และใช้ฝีมือพิสูจน์ว่าเธอคือนักวอลเลย์บอลที่ดีที่สุดตลอดกาลตั้งแต่ก่อตั้งประเทศเกาหลีมา ปัจจุบันคิมยอนคยองคือนักกีฬาที่คนเกาหลียกไว้บนหิ้ง ในแต่ละปีเธอทำรายได้จากการเป็นพรีเซนเตอร์มากกว่าค่าตัวจากการเล่นวอลเลย์บอล บางสำนักสื่อเคยคำนวณรายได้ของเธอนับตั้งแต่เล่นวอลเลย์บอลมา คิดว่ารายได้ของเธอมีมากกว่า สองหมื่น ล้านวอน หรือประมาณ ห้าร้อย ล้านบาท อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ